เมื่อวานออกจากบ้านยายไปรับหลานสาว แล้วก็หลานชายมาอยู่ด้วยค่ะ ก็คืนนี้ไม่ต้องนอนแน่เลย <laughs> ตอนนี้ 11:35แล้วค่ะ ยังไม่ได้นอนเลย พรุ่งนี้จะตื่นกี่โมงเนี่ย ลมแรงมากเลย อุ๊ย โอ้โห ลมแรงมาก ดูมะนาวต้นนี้ดิ อู้ย มะนาวเหลืองเต็มเลย คนในหมู่บ้านบอกว่าให้ระวังบ้านหลังนี้ค่ะ เขาเป็นโรคนั้นนะคะ เขาติดมา อยู่ใกล้บ้านเรา เราจะเป็นไรไหม ต้นไม้งาม อุ้ย หนาวจ้า โอ้ ลืมไป เอาหัวสายยางมาใส่ดีกว่า ป้าออเดอร์มา เดี๋ยวจะลองดูค่ะ เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวเดินบีบก่อน เห็นไหม พอเห็นสายยางก็นึกได้ว่า เอ้ย เราจะต้องเอาหัวสายยางมาใส่ ได้มาแล้ว แต่ว่าทำไมเขาไม่มียี่ห้อ สงสัยป้าสั่งของที่ไม่มียี่ห้อมาแหงเลย คงจะสั่งผิด อันนี้ 16 เหรียญนะคะเนี่ย เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เพราะว่าที่ป้าให้ดูเมื่อวานเนี่ย ในอะไรนะ ในที่คลิปเมื่อวานเนี่ย มันมีชื่ออยู่นะ ป้าก็ว่าป้าสั่งตามชื่อนะ สงสัยจะผิดค่ะ ไม่เป็นไร ลองดูนะ ลองเลยเนาะ อุ้ย แรงค่ะ แต่แรงสู้อันนู้นไม่ได้ โอเคอะ แรงกว่าอันเก่าเยอะเลย หัวปรับง่ายด้วย เออ ใช่ไหม ปรับง่ายเลยแหละ แหม อย่างนี้ค่อยน่าใช้หน่อย โอเค ก็เสีย 16 บาทถูกใจ หนาว โอ้ ติดละ อันนี้ซื้อมาไม่ได้เรื่องเลย คืออันนี้ดีสำหรับรดน้ำต้นไม้ เพราะว่ามันเป็นแบบหัวแบบ shower มา แต่อันนี้ดีกว่าค่ะ อันใหม่ดีกว่า วางไว้นี่แหละ อันนี้หลังคาบ้านนี้เขาดูเหมือนกับ snow ไหมคะ เหมือนกับ snow นะ แล้วดูกับก้อนเมฆข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับ snow นะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เขาฉีดโฟมนะคะ เดินมาดูต้นไม้ป้าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยดูสิทรายขาวเลย ถ้าเราไม่ล้างออกนะ ต้นไม้เขาจะไม่โตเนี่ย ทรายขาวเลย ถ้าเจอลมอย่างนี้นะจบ ลมแรงค่ะ ลมแรง ขอสำรวจบ้านให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเข้าบ้านอ้ายหนาว ไม่อยู่บ้าน เออ ดูฝุ่นเห็นไหม อุ้ยต้นนี้เขาลูกโตแล้วอะ ต้นนี้ก็เป็นลูกโตให้แล้วอะ เห็นไหม แต่ทำไมมันถึงได้ล้มแบบนี้ ลมค่ะ ลมพัดมาทางนี้ ลมก็พัดมาทางนี้นะ ไม่ได้อยู่ในดิน เดี๋ยวสงสัยต้องเอาดินใส่ ดูดิ ดูต้นไม้ป้าแต่ละใบเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ดูได้ไหมเนี่ย ต้นไม้ที่นี่ไม่มีงามหรอกค่ะ ถ้าเจอดอกแบบนี้เนาะ เอ้ามะเขือนี่โตให้แฮะนึกว่าจะตายแล้ว อาทิตย์ที่แล้วมาทำป้านึกว่าเขาจะตายแล้ว แต่จะรอดไหมเนี่ยดูสิ เหมือนกับมันหักเนาะ สงสัยจะหัก แล้วต้นนี้ล่ะ ฝุ่นทั้งนั้นเลย ใบกุ้ยช่ายป้าก็สลบหมดเลย ต้นไม้ป้าน้ำ ต้องบอกว่าน้ำฉ่ำ แต่ว่าทรายเนี่ย ฝุ่นทรายเข้ามากบเลยดูขาวไปหมดเลยค่ะ ปีนี้ต้นไม้ไม่ได้เรื่องเลย ไม่งาม ต้นน้อยหน่านี่ป้าเอาพันธุ์มาจากเมืองไทยนะ พันธุ์จากที่บ้านป้านี่แหละ กินแล้วก็เอามาปลูก ปลูกแล้วเขาก็ขึ้นให้ แต่ว่าไม่เคยมีลูกให้เลย เพราะว่าหน้าร้อนก็ต้องกางร่มนะคะ มันร้อนเกินไป ตอนนี้หน้าหนาวดูสิป้าเอาร่มออกเห็นไหมเนี่ย ใบเป็นแบบนี้หมดเลย ก็เย็นเกินไปอีก ต้นไม้เมืองร้อนมาปลูกที่นี่ไม่ได้จริงๆค่ะ เดินมาดูฝรั่ง น่าจะห่อได้แล้วเนาะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันหนาวเนาะ ก็ไม่อยากทำอะไร ไม่รู้ว่าเรามาเลือกที่อยู่ผิดหรือเปล่าเนอะ แต่ก็มาอยู่ที่นี่ตั้งหลายปีแล้วนะ มาที่นี่ตั้งแต่ปี 92 มาถึงก็มาอยู่แถวๆนี้เลย อุ้ยหนาว แล้วก็ไปอยู่ชิคาโก้ 4 ปี แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่นี่ หนาวค่ะหนาว เข้าบ้านแล้ว อื้อหือดูอากาศนอกบ้าน โอ้ย โอ้โห เป็นไง ได้อะไรมาบ้าง
มัน
มันตกปลา
ตกปลาอีก
โอ้โห อืม เอ้า <laughs> Why come this way? โอ้โห ดูของก็ติดเต็มไปหมดเลย
I'm gonna leave it there to help. Here, take this back. Too heavy.